ปรากฏว่าข้างล่างนี่บอกว่ามีข้อความนะครับบอกว่าไอ้ปราสาทที่สร้างขึ้นมานั่นมันนี่อะไรต่ออะไรออกมาแล้วก็สร้างขึ้น โดยแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาครับ ไอ้ ราชอาณาจักรกัมพูชามันเพิ่งเกิดฝรั่งเศสมันเพิ่งให้เกิดนะฮะไอ้ปราสาทพวกนี้เนี่ยลองดูพื้นที่แถวนี้ครับมันมีหลายปราสาทอย่างที่ปราสาทช่างปีนะครับกรมศิลปากรก็ทำเอาไว้ยังมีหลักฐานใช้คำว่าราชอาณาจักรขอม นะหรือว่าข้างล่างเนี่ยแห่ง อาณาจักรขอมภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Ancient Khmer Kingdom อันนี้หมายถึง ปราสาทบริเวณนี้ทั้งหมดนี่นะครับอยู่ใต้อิทธิพลหรือการก่อสร้างโดยน้ำมือของ อารยชนโบราณ ซึ่งเรียกว่าชาวขอม นะชาวขอมนะส่วนกัมพูชาเนี่ยนะหรือฮุนเซนเนี่ยมันเพิ่งเกิดโดย ฝรั่งเศสทำคลอดให้ไม่นานมานี้เองนะเพราะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอ้างความเป็นเจ้าของอารยธรรมพวกนี้มันเป็นอารยธรรมที่เข้ามาถึง นะอารยธรรมที่เข้ามาถึงลพบุรีเข้ามาถึงกาญจนบุรีขึ้นไปจนถึง สุโขทัยนะในวัดพระพายหลวง นะที่ลพบุรีเราก็คงทราบใช่ไหมพระปรางสามยอดปรางแขก ที่กาญจนบุรีก็ที่ปราสาทเมืองสิงห์อันนี้เป็นอารยธรรมของขอมนะซึ่งฮุนเซนไม่เกี่ยวฮุนเซนมันอยู่ในป่าที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเพราะนั้นอย่าเอาเข้ามาอ้างและที่มันเจ็บใจคืออะไรฮะไอ้ข้าราชการไทยเนี่ยไปยกป้ายต้อนรับเขาเพื่อจะให้มีการถ่ายภาพโดยนักข่าวต่างชาติ นะว่า ปราสาทเหล่านี้สร้างโดยพวกกัมพูชาโดยพวกฮุนเซนอันนี้เรายอมไม่ได้เราต่อสู้ทำจดหมายต่อต่อสู้กันทุกประเด็นนะแล้วก็เขาก็ต้องยอมถอยร่นไปครับในวันที่พูดถึงเนี่ยนะครับก็มีการ เกือบจะมีการปะทะกันพวกเรานี่ ทั้ง ราษฎรทั้งพลเรือนและทหารตอนนั้นนะผนึกกำลังเต็มที่เข้ายึดครองที่บริเวณตัวปราสาทครับแล้วก็ ที่มันแน่นอนที่สุดก็คือว่าอะไรครับบริเวณที่เป็นปราสาทตาเมืองธมนะฮะหรือ หลักเขตที่ยี่สิบสาม อันนี้เรามีหลักฐานจาก บันทึกข้อตกลงของ คณะกรรมการไทยฝรั่งเศสครับบันทึกไว้ชัดเจนว่ามันอยู่ตรงนี้นะขาวๆที่เห็นนั่นนั่นคือตัวปราสาทนะเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ ไอ้พวกคนที่โกงหรือที่ไปโมเมนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรโดยที่ไม่มีหลักฐานเรามีหลักฐานทุกอย่างทั้งเอกสารนะทั้งโบราณวัตถุทั้งโบราณสถานนะแต่เราขาดอย่างเดียวครับขาดความกล้าขาดนักการเมืองที่ดีครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่ของประเทศซึ่งเดี๋ยวเราคงค่อยไปคุยในยกต่อไปครับว่าเราจะทำอย่างไรในเมื่อเรามีอะไรพร้อมทุกอย่างเวลานี้เราพร้อมจะขึ้นเวทีโลกต่อสู้ในหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับความเป็นเจ้าของของพื้นที่เหล่านี้ แต่เราจะทำอย่างไรกับไอ้พวกนักการเมืองเลวชาติพวกนี้ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์วีรพันธ์ครับ อาจารย์เทพมนตรีครับเชิญครับ และขอต้อนรับอาจารย์พิภพธงชัยด้วยนะครับ
อ๋อผมผมขอให้ให้พี่พิภพคุยก่อนเลยครับ คุยก่อนเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็ถ้างั้นอย่างนี้นะครับ สำหรับอาจารย์พิภพน่าจะเรื่องโหวตโนนะอาจารย์พิภพครับครับพอดียังไม่ได้เตรียมกันนะครับก็เนี่ยครับ ก็ ว่าจะถามอาจารย์พิภพในเวทีแห่งนี้นะครับหลังจากที่การประชุมกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคการเมืองใหม่ได้ผ่านไปนะครับแล้วก็อย่างที่เราได้ทราบ มติอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็มีเสียง วิพากษ์วิจารณ์จากมิตรสหายนะครับทั้งแวดวงที่อยู่ใกล้เราแล้วก็ คนที่อยู่ข้างนอกนะครับเรื่องของยุทธศาสตร์การโหวตโน ยกตัวอย่างสักสองสามประโยคนะฮะอาจารย์พิภพครับเช่นที่เขาบอกว่า ยุทธศาสตร์การปฏิรูปการเมือง หรือว่ายุทธศาสตร์การโหวตโนของเราเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้ไม่สอดคล้องกับเขาใช้คำว่าภาวะวิสัยตอนนี้ หรือไม่ก็บอกว่ามันขัดแย้งกับสภาพความเป็นจริงของสังคมไทยและมันเป็นเรื่องที่นำไปสู่ความสำเร็จได้ยากเพราะว่าความตื่นรู้ความเข้าใจ หรือการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสังคมนั้นยังมีไม่มากพอที่จะผลักดันยุทธศาสตร์การโหวตโนให้ไปสู่เป้าหมายที่พวกเราต้องการได้นะครับฉะนั้นวันนี้มาฟังจากอาจารย์พิภพอีกครั้งหนึ่งว่ายุทธศาสตร์การโหวตโนของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และที่ไปสัมพันธ์กับจุดยืนของพรรคการเมืองใหม่ในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นั้นสอดคล้องเหมาะสมกับ สภาพการทางการเมืองไทยณขณะนี้อย่างไรนะครับเชิญอาจารย์พิภพธงชัยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องทาง เอ เอส ที วี ได้ข่าวว่าตอนนี้พี่น้องทาง เอ เอส ที วี ดูกันมากขึ้น จนชนะฟรีทีวีอย่างน้อยสองช่องใช่ไหมครับพี่น้อง ทำไมจะไม่ดู เอ เอส ที วี แล้วครับนักวิชาการสองท่าน รวมทั้งคุณปาเทพได้พูดในประเด็นเรื่อง เขมร นะปัญหาเรื่องเขมรเนี่ยชัดเจนมาตั้งแต่ต้น วันนี้ก็พิสูจน์ชัดเจนใช่หรือเปล่าคุณกสิทธิ์พิลมใช่ไหมครับ ทำไมผมพูดถึงคุณกสิทธิ์เพราะคุณกสิทธิ์ก็มาพูดเปรยๆว่าเอ๊ะเขมรทำไมจึงทำอย่างนี้ เอ่อก็ไม่น่าที่จะต้อง ทำอย่างนี้เลย เอ๊ะคุณกสิทธิ์เพิ่งรู้ยังไงหรืออย่างไรว่าเขมรเขาต้องการพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่แน่นอนเลยครับ นะ แล้วนอกจากนั้นบนเวทีนี้ก็พูดชัดเจน ว่าไม่ใช่เฉพาะปราสาทพระวิหารที่ต้องการขยับพื้นที่ รอบปราสาทพระวิหารเพิ่มขึ้น รวมทั้งปราสาทต่างๆที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนเขมรก็ต้องการเช่นกันครับโดยพื้นที่หนึ่งต่อสองแสนตารางกิโลเมตรครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะคุณเกษตรครับ รวมทั้ง ผมคิดว่าท่านผู้บัญชาการ ทหารบก ก็น่าจะชัดเจน ที่บอกว่าจะให้เราลุกไปถึงไหน จะให้ทหารบุกไปถึงไหน เราอยู่ตรงติดชายแดนแล้ว แต่อยากจะบอกท่านผู้บัญชาการทหารบกว่าตรง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นเรายังไม่ได้เข้าไปอย่างเต็มภาคภูมิเลยใช่หรือเปล่า อันนี้ชัดเจนนะฮะท่านผู้บัญชาการทหารบกครับเราไม่ต้องการให้กดดันผลักดันให้ทหารไทยเข้าไปรุกรบในกัมพูชาเหมือนสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือต้นรัตนโกสินทร์ไม่ใช่วันนี้เราต้องการ ปักปันเขตแดนที่มีการยอมรับมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าให้ทหารรักษาไว้ให้มั่นเหมาะขอแค่นั้นเท่านั้นเองครับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ ท่านก็คงได้ฟัง นะฮะ ท่าน พลเอกเตียบันมาแล้ว ซึ่งเราเอามาพูดบนเวทีนี้ว่าพลเอกเตียบันก็พูดชัดเจนว่า สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร เขาอาจจะไม่ได้หมดแต่อย่างน้อยต้องได้ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนี่ชัดเจนในยุทธศาสตร์ของเตียบัน ส่วนยุทธศาสตร์ของฮุนเซนก็ชัดเจน ว่าปราสาทพระวิหารและพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร นั้นเป็น อนาคตทางการเมืองของฮุนเซน ถ้าฮุนเซนไม่สามารถได้พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรและไม่สามารถให้มีการประกาศเป็นมรดกโลกรวมทั้งพื้นที่บริเวณรอบปราสาทฮุนเซนจะมีอาการที่จะต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่แน่นอน เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมือง ใช่ไหมครับในประเทศของเขมรด้วย เพราะฮุนเซนเนี่ยก็มีอาการ วิตก ว่าถ้าการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนชาวอาหรับ ในเรื่องการที่จะจัดการกับนักการเมืองที่ฉ้อโกงและเผด็จการนั้นเนี่ยอาจจะลามปามมาถึงกัมพูชาด้วยเช่นเดียวกัน และพี่น้องกัมพูชาที่ดู เอส ที วี หรือฟังจากวิทยุดูจากหนังสือพิมพ์ดูจากอินเทอร์เน็ตก็รู้ดีว่าผู้นำของตนนั้นทุจริตคอร์รัปชันมากน้อยแค่ไหน วันนี้เมื่อสองสามวันนี้ผมได้พบกับ อดีตรองผู้จัดการใหญ่ปตท.นะได้ให้ข้อสังเกตไว้ที่น่าคิดมากว่า วันนี้ นักวิชาการ และ นักธุรกิจหรือนักเศรษฐศาสตร์ของไทย จะต้องสืบให้รู้แน่ว่าวันนี้ฮุนเซนได้มีการไปตั้งบริษัทเพื่อบริหารจัดการทรัพย์สินในทะเลไว้ที่ต่างประเทศหรือเปล่า เพราะว่าวิธีเช่นนี้เนี่ยนักการเมืองที่ช่อฉนชอบทำกันคือการที่จะดูแลทรัพยากรในประเทศเพื่อเอาเข้ากับกระเป๋าของตัวหรือครอบครัวของตัวมีวิธีการทำได้หลายวิธีนอกจากกำหนดนโยบายในการบริหารจัดการทรัพยากรให้เอื้อต่อทุนต่างประเทศแล้วเมื่อเอื้อต่อทุนต่างประเทศแล้ว ก็ไปตั้งบริษัทร่วมทุนกับบริษัทในต่างประเทศไปบริหารจัดการทรัพยากรของประเทศนั้นๆนอกประเทศแล้วเข้ามาประมูลนะฮะเข้ามาประมูลเข้ามายึดครองทรัพยากรของประเทศของตัวในฐานะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีตัวเป็นคนกำหนดทิศทางนโยบายเช่นนี้ก็ไรเลยฮุนเซนจะไม่ทำไปตั้งบริษัทในต่างประเทศเพื่อมาจัดการกับทรัพยากรในทะเลของตัวเอง แต่ประเด็นที่น่าคิด ที่ท่านรอง นะผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท อดีต นะอดีตรองผู้ว่า ซึ่งถ้าเอ่ยชื่อมาทุกคนก็จะรู้จักดีแต่เพื่อสงวนไว้เพราะท่านคุยกับผมเป็นการส่วนตัวรอให้ท่านให้สัมภาษณ์เองในทางโทรทัศน์ท่านบอกว่าสิ่งที่ต้องควรระวังมากที่สุดก็คือ ถ้าฮุนเซนไปตั้งบริษัทเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลซึ่งจะสืบเนื่องกับการปักปันเขตแดนใหม่เนี่ย เกรงว่านักการเมืองไทยจะไปร่วมกับฮุนเซนด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะอีลุงตุงนางกันใหญ่เลยใช่ไหมครับ เพราะนี่เป็นผลประโยชน์ แล้วนักการเมืองไทยไม่ได้หมายถึงนักการเมืองปัจจุบันเท่านั้น นักการเมืองในอดีตอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยก็เคยทำมาแล้วใช่ไหมครับในเรื่องการไปตั้งบริษัทในต่างประเทศ ครับนี่ก็น่าคิดนะฮะฝากนักวิชาการสองท่าน ลองไปขุดคุยดูว่าไอ้เส้นทางหรือแนวทางในการที่จะจัดการทรัพยากรในประเทศของตัวเนี่ย แนวทางนี้ไม่ใช่เป็นของใหม่นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีหรือผู้นำประเทศต่างๆที่ขี้ช่อและต้องการที่จะโกงประเทศของตัวเองล้วนทำมาแล้วทางนั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ ประเด็นก็คือว่า ถ้าฮุนเซนทำเช่นนั้น แล้วนักการเมืองไปร่วมด้วยรวมทั้งนักการเมืองปัจจุบันและนักการเมืองในอดีต ปัญหาการกระทบกระทั่งทางชายแดนก็จะอึมครึมอยู่เช่นนี้ไม่กล้าสั่งทหารให้ทำหน้าที่ไปปกป้องพื้นที่ที่เป็นของไทยชัดเจนคือ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรใช่ไหมพี่น้อง แล้วพี่น้องจำได้ใช่หรือเปล่าที่เราพูดกันบนเวที ว่าวัดแก้วสิกขาเกิดในสมัยรัฐบาลทักษิณใช่หรือเปล่า การรื้อรั้วรอบปราสาทพระวิหารที่ทำตั้งแต่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เกิดในสมัยรัฐบาลทักษิณหรือเปล่า แล้วเมื่อเกิดในสมัยโน้นแล้วการลาก เอ็ม โอ ยู เขียน เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาโดยรัฐบาลชวนหลีกภัยจึงไม่คำนึงถึงปัญหานี้โดยการจัดการให้เอาวัดแก้วออกไปเอาชุมชนออกไปก่อนจึงจะเขียน เอ็ม โอ ยู เพื่อมาตกลงเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งข้อสงสัยกับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ได้เช่นกันว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนในเรื่องนี้อย่างไรใช่หรือเปล่าครับ เอาละ วันนี้ นะคุณเติมศักดิ์ต้องการให้ผมพูด เรื่องการเมืองใหม่จริงๆผมขึ้นมาก็อยากจะฟังอาจารย์เทพมนตรีก่อน แต่อาจารย์เทพมนตรีท่านมีติดขัดทางเทคนิคนิดหน่อยนะทางเทคโนโลยีก็อยากจะขอให้ผมพูดซะก่อนนะฮะ ครับมาประเด็นเรื่อง พรรคการเมืองใหม่ ผมได้พูดย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่า ในการแก้ไขปัญหาเรื่องความขัดแย้ง ในทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาผมอยากจะขีดเส้นใต้ตรงนี้ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะความขัดแย้งในความเห็นไม่ตรงกันนี้แม้แต่เราอยู่ในครอบครัวอยู่ในที่ทำงานมันก็มีเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหม แต่ปัญหาประเด็นที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่า ถ้าในกรณีซึ่งเป็นเรื่องของสาธารณะ คือพรรคการเมืองนี่เป็นเรื่องสาธารณะเรื่องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเป็นเรื่องสาธารณะความเห็นที่แตกต่างกันสามารถแก้ไขได้ด้วยกระบวนการประชาธิปไตยเท่านั้น ถ้าไม่แก้ไขด้วยกระบวนการประชาธิปไตย แก้ไขด้วยความคิดของคนใดคนหนึ่ง ย่อมจะก่อให้เกิดความแตกแยกและร้าวฉาน ในเรื่องนี้ผมชวนไปถึงพี่น้องพันธมิตรก่อนที่เกิดเหตุการณ์วันที่สิบเก้ากันยา เราพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เริ่มต้นจากคุณสนธิในการทำรายการที่สวนลุมนะหรือเริ่มต้นตั้งแต่ช่องเก้าหรือถ้าเริ่มต้นไปก่อนหน้านั้นองค์กรพัฒนาเอกชนองค์